นะครับจบทางด้านเครื่องกลมีความเชี่ยวชาญทางด้านเครื่องจักรจริงๆผมถนัดมากเครื่องจักรกับไฟฟ้า นะครับก็เลยเอาละ ทำไงดี นะครับ เป็นจุดที่เราต้องตัดสินใจ ช่วงนั้นคิดอะไรไม่ออกครับ ก็พยายามเดินร้านหนังสืออินเทอร์เน็ตก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับหาข้อมูลอะไรก็ค่อนข้างยากร้านหนังสือครับหาหนังสือมาอ่าน หาหนังสือเกี่ยวกับ ธุรกิจ แบรนด์ธุรกิจ CEO ทั้งหลายทำยังไงประสบความสำเร็จอ่านไปอ่านมาหลายๆเล่มครับโอ้โหสำคัญเลยครับไปเจอทริค เขาบอกว่าคนที่ก่อนที่จะสำเร็จเนี่ยจะต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาบาดเจ็บเกือบตายกันทั้งนั้นเลย นะครับไม่มีใครที่ไม่เจอเลยนะครับทุกคนต้องเจออุปสรรคเจอบททดสอบเพียงแต่ว่าเราจะอยู่ได้หรือว่าจะล้มเลิกเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น โหถึงจุดนี้นะครับผมคิดว่าเราน่าจะใกล้สำเร็จแล้วเกือบตายแล้ว <laughs> ปางตายแล้วนะครับ น่าจะใกล้สำเร็จแล้วครับตัดสินใจทำต่อนะครับแต่ทำต่อในครั้งนี้นะครับครั้งนั้นผมทำหลากหลายนะครับเพื่อที่จะแชร์ความเสี่ยง นะครับผมทำผักทำบวบทำพริกทำอะไรด้วยทำเมลอนแค่2 ไร่นะขอที่คุณพ่อไว้15 ไร่ด้านท้ายสวน นะครับ ก็เลยหยุดทุกอย่างเลยนะครับเพราะทำผักเนี่ยนะผักที่ดีแล้วไปขายตลาดกลางเนี่ยครับไม่ค่อยได้เงินนะ ไม่ค่อยได้เงินนะเขาเน้นสวย นะครับผมเคยใส่ท้ายกระบะแล้ววิ่งไปตลาดกลางทางการเกษตรเลยตี 2ตี 3เนี่ยนะครับออกแล้วพอออกไปก็ไปถึงไปจ่ายค่าลานก่อนแล้วไปวนหาที่จอดเราก็หาที่จอดตรงประตูทางเข้าทางออกเลยนะครับจะได้ทำเลดีๆนะครับพอไปขายปุ๊บเนี่ยพอถึงตี 5มันขายไม่หมดแล้วเนี่ยแผงข้างๆเขาเริ่มเปิดแล้วเขาก็มาถามกดราคาไปเลยครึ่งนึงเลยขายไหมขายไหมเราก็ไม่อยากขนกลับขายครับไม่ขนแล้วพรุ่งนี้เราก็เก็บออกมาอีกนะครับ วัฏจักรของผักเป็นอย่างนั้นจริงๆเข้าสู่ตลาดกลางตัดสินใจเลิกครับหยุดผักทั้งหมดเลยครับตัดสินใจทำเมลอนแล้วกันจะรู้ทำเรื่องเดียวเลยทำแบบสุดขั้วทำให้ดีที่สุด นะครับต้องดีที่สุดให้ได้นะครับหวานที่สุดสวยที่สุดอร่อยที่สุดพอตัดสินใจอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราเริ่มค้นหาสิ่งใหม่ นะครับผมค้นหาพันธุ์ใหม่ๆผมค้นหาเทคนิคใหม่ๆผมค้นหาวิธีการใหม่ๆทำยังไงให้ปลูกได้ โอกาสของเรานะครับในฤดูฝนนะครับฝนตกหนักคนทำไม่ได้ใช่ไหม บอกตัวเองว่าต้องทำได้ปัญหาของเขาคืออะไร ลา เน่า นะฮะแล้วก็แฉะเฉา พืชคลายความร้อนเยอะ ทำยังไงอะปัจจัยแรกเลยครับ วิเคราะห์ ผมเริ่มวิเคราะห์แล้วเรื่องของดิน เรื่องของพันธุ์ เอาละลาเกิดขึ้นได้ยังไงลาเนี่ยต้องมีสปอร์รามีความชื้นสูงไม่มีแสงไม่มีลม วัฏจักรสมบูรณ์ตัวแปรครบ ลาเกิด ไวรัสเกิดขึ้นได้ยังไงไวรัสเนี่ยต้องมีแมลงผมนะฮะแรกๆที่โดนไวรัสเราเคยเสียหายมากกว่า 50% ในพื้นที่นะครับไวรัสลงโอ้โหเกือบหมด ตอนนี้ก็เริ่มค้นหาเลยไวรัสมาได้อย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะกำจัดไวรัสได้อย่างไร นะครับเราเริ่มบันทึกนะครับเอากระดาษไปอันปากกาไปอันไปเดินสำรวจเดินมันทุกวันจนรู้ได้ว่าแมลงทุกชนิดเป็นรหัสของไวรัสและแมลงเข้าสู่แปลงเนี่ยตามทิศทางของกระแสลมลมมาทางไหนเราจะเจอแมลงที่นั่นเยอะที่สุด แล้วแมลงอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตามยอดตามดอกตามแขนงอยู่ได้ยังไงก็อาศัยแล้วก็กินดูดน้ำเลี้ยงพอดูดน้ำเลี้ยง 2-3 วันต้นนั้นก็จะเป็นไวรัส รู้แล้วปัญหาคือแมลงที่อยู่อาศัยทิศทางตัวแปรได้นะครับเราได้สมการแล้ว เราได้สมการวัฏจักรของแมลงเพราะฉะนั้น ป้องกัน นะครับทิศทางที่เข้า แหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยเก็บดอกเก็บแขนงที่ไม่จำเป็นออกให้หมด พอไม่มีตัวแมลงก็ไม่มีไวรัสหรือมีก็มีน้อย นี่คือวิธีที่เราพยายามค้นหา จนสุดท้ายนะครับเราได้นำเทคนิคในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์คือการสรุปหาวิธีที่ดีที่สุดสั้นที่สุดเร็วที่สุดใช้เงินน้อยที่สุดเหนื่อยน้อยที่สุดเอามาใช้งาน นะครับเราสร้างความสำเร็จในฤดูฝน ผลิตภัณฑ์แรกเลยก็คือแคนตาลูป ซันเลดี้ที่ทุกคนเรียกซันเลดี้ของเราคือท็อปซันคือพันธุ์ที่เป็นผิวสีครีมเนื้อในผิวสีส้มแล้วก็หิ้วเนี่ยครับเดินไป ตลาด นะครับไปเสนอขายที่ห้าง ได้ผล นะครับในยุคนั้นได้ผลนะครับเราก็ไปเสนอขายพอเราเริ่มขายได้ ทำไงแบรนด์ทางการค้าก็มีชื่อก็มีเบอร์โทรก็มีก็เริ่มสร้างนะครับเริ่มคิดในเรื่องของแบรนด์ทางการค้าแล้วก็ ชื่อสวนชื่อเบอร์โทรอะไรได้ผลนะครับพอเราทำสติ๊กเกอร์เสร็จไปที่ผลแล้วก็ปรากฏว่าคนโทรกลับมานะครับอยากได้สินค้าเราเพิ่มมากขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของตลาดแต่ผมว่ายุคนี้มันขายง่ายกว่ายุคนั้นนะ ยุคนี้เรามีตลาดอยู่ในมือครับเรามีสื่ออยู่ในมือครับโอกาสเราได้มากขึ้นนะในยุคนั้นนะโหยากมากทำอะไรก็ยากต้องผ่านคนกลาง นะครับต้องมีอะไรซิกแซกกันหลายอย่างแต่เราไม่เลยนะครับผมเน้นในเรื่องของคุณภาพซื้อดีเขาต้องบอกต่อนะครับเขาต้องบอกต่อเขาต้องตามหาเราให้เจอถ้าของนะของที่ดีต้องเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็เน้นในเรื่องคุณภาพจนที่มานะครับเราได้สรุปจากประสบการณ์ของเราได้สรุปไว้4ประเด็นเรื่องแรกก็คือคุณภาพของตัวสินค้าต้องสวยนะครับเรื่องที่2ก็คือในเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วไม่ต้องคุยกันเรื่องมาตรฐานไม่มีมีแต่ Food Safety ซึ่งของกระทรวงสาธารณสุขเป็นคนทำ เราก็เป็นคนขออีกเหมือนกันเพื่อให้มีมาตรฐานแต่ตอนนี้นะครับมี GAP นะครับมีไทยแกปมี Global Gap ถ้าเราได้ Global Gap นี่ขายประเทศไหนก็ได้นะครับทั่วโลกเป็นมาตรฐานสินค้าเกษตรที่สูงขึ้นอีกแต่เบื้องต้นก็ถ้าได้ตัวเขียวได้ตัว GAP ก็โอเคแล้วครับสามารถขายในประเทศได้ นะครับ เรื่องที่3นะครับแบรนด์ทางการค้าต้องมีเลยต้องมีชื่อต้องมีเบอร์โทรนะครับถ้าไม่มีแบรนด์บอกต่อกันไม่ได้ไม่รู้จะบอกต่อยังไงวันนี้นะครับคนในประเทศรู้จักเราประมาณสัก 10% นะครับที่บริโภคของเราอยู่วันหน้าถ้าเราสร้างการตลาดทำให้คนสนใจเพิ่มขึ้นอีก 10% แสดงว่าเราต้องผลิตสินค้าเพิ่มอีกเท่าตัวถูกไหมฮะ นั่นไงคือศักยภาพของแบรนด์ นะครับแล้วก็ข้อที่4คือความต่อเนื่องของผลิตผลผลิตที่ต่อเนื่องมีความสำคัญกับการตลาดมาก หรือเราสามารถกำหนดได้ชัดเจนว่าเราจะออกเมื่อไหร่ปริมาณเท่าไหร่ โอกาสขายล่วงหน้าไง ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยอยู่ๆออกมาปุ๊บขายไม่ได้ก็ลำบากผมเชื่อว่าทุกท่านนะนี่อาจจะมีความเข้าใจและความรู้อาจจะดีกว่าผมก็ได้ นะครับ เรื่องนี้เรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น4ประเด็นอันนี้เรายึดถือมาตลอด นะครับเมื่อปี 52 ฟาร์มของเราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในเรื่องของ GAP นะครับ GAP เนี่ยตอนนั้นที่ก่อนที่เป็นGAP เนี่ย ก็คือมีทางหน่วยงานที่เราไปขอนะครับของกรมวิชาการเนี่ย นะครับจริงๆไปขอที่เกษตรนะเกษตรอำเภอ นะฮะเกษตรอำเภอก็คือกรมส่งเสริมพอกรมส่งเสริมเขาส่งเรื่องไปที่หน่วยงานของกรมวิชาการเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดู พื้นที่พอผลผลิตออกเขาก็จะเก็บผลผลิตไปตรวจสอบ นะครับพอตรวจสอบผ่านเขาก็จะให้นะครับตัวคิวมาเป็นหมายเลขปสมานะครับแล้วเขาก็เชิญเราเนี่ยเข้ามีส่วนร่วมในเรื่องของ การคัดสรร GAP ดีเด่นนะครับแล้วก็คัดสรรไปคัดสรรมาระดับจังหวัดระดับเขตระดับภาคระดับประเทศเราก็เป็นอันดับหนึ่ง นะครับแล้วก็ครั้งนั้นนะฮะมีทางคณะกรรมการที่เขาพิจารณาเนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยเข้าถึงรากเหง้าของ GAP นะครับผมบรรยายเข้าไปมีแค่3ข้อเองแต่แรกผมก็ไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับ GAP GAP จริงๆเขามี8ข้อ นะครับเราก็ทำเนี่ยบนพื้นฐานของ3ข้อข้อแรกก็คือผลผลิตปลอดภัย นะครับผลผลิตทุกคนต้องปลอดภัย นะครับอย่างน้อยๆนะครับเมื่อปลอดภัยแล้วนะครับเรากินได้นะครับคนในครอบครัวกินได้เพื่อนฝูงกินได้ทุกคนกินได้เรามั่นใจที่จะบอกต่อในเรื่องของ กินเถอะของเราดีของเราปลอดภัยแน่นอน นะครับผลผลิตปลอดภัยผู้ผลิตปลอดภัยผู้ผลิตปลอดภัยเพราะเราเป็นคนทำงาน เราเป็นคนทำเองกับมือ นะครับถ้าเราทำแล้วไม่ปลอดภัยเนี่ยก็ไม่ใช่ใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเราปลอดภัยลูกน้องปลอดภัยทีมงานทุกคนปลอดภัย ข้อที่3ก็คือสิ่งแวดล้อมปลอดภัย ที่ปลอดภัยว่าที่นี่คือบ้านของเรา เราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ นะครับมีสัตว์เลี้ยงมีแหล่งอาหารมีพื้นที่ที่เราใช้ชีวิตและต้องดำเนินชีวิตกันต่อไป3ความปลอดภัยเนี่ยเขาบอกเป็นรากเหง้าของ GAP ก่อนที่จะเป็น8ข้อ ผมก็ จริง นะครับก็เลย ได้ GAP ดีเด่นนะครับปี 52ระดับประเทศนะครับแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเราได้รับเชิญไป แสดงความคิดเห็น นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ ความสำเร็จแบบยั่งยืน ก้าวหน้า นะฮะเติบโตทางหน่วยงานของธนาคารกรุงเทพนะฮะ ท่านเขา อดีตท่านโคสิตนะท่านเสียแล้วท่านเขียนหนังสือเกษตรกรก้าวหน้าเราใช้สินเชื่อของท่านแล้วท่านก็มาที่เนี่ย เขาก็ถามว่า อะไรคือทำให้ที่ฟาร์มเนี่ย เติบโตและก้าวหน้า นะครับและท่านก็เชิญผมไปประชุม เกี่ยวกับการเขียนหนังสือในกลุ่มเกษตรกรภาคตะวันออก แล้วก็เชิญส่วนที่ประสบความสำเร็จหมดเลยนะครับมานั่งรวมตัวกันในห้องห้องหนึ่งท่านก็เปิดห้องแล้วก็เชิญพวกเราไป นะครับครั้งนั้นท่านถามผมว่าอะไร ทำให้สวนเติบโตและมั่นคง นะครับผมบอกว่าแบรนด์ทางการค้า ท่านถามว่าแบรนด์ทางการค้ามีความหมายอย่างไรผมบอกว่าแบรนด์การค้าก็คือทรัพย์สินทางปัญญา ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้ วันนี้เราสร้างแบรนด์ทางการค้าเราไม่ได้ขายครั้งเดียวแล้วปีสองปีแล้วเลิก ไม่ เราบอกว่า เราเป็นรุ่นแรกในการสร้างเราจะส่งไม้ต่อภายใต้แบรนด์นี้สู่รุ่นที่สอง เราทำกันยาวนาน เคยเข้าใจถึงความหมายของแบรนด์ที่ รถแต่ละยี่ห้อ มาจากแต่ละประเทศ มีความแตกต่างนะครับมาจากญี่ปุ่นมาจากไต้หวันมาจากเยอรมันมาจากอเมริกาแล้วรู้สึกว่ามีความแตกต่างไหม นั่นคือพลังที่ซ่อนอยู่เครื่องใช้ไฟฟ้ามาจากแต่ละประเทศมาแต่ละยี่ห้อ ราคาทำไมแตกต่างแล้วเราทำไมรู้สึกว่าโอ้โหราคาแพงแต่ว่าเรายังอยากได้ ใช่ไหมฮะ เช่นนั้นแหละ เมลอนในประเทศไทยมีกี่แบรนด์ก็ตามภายใต้แบรนด์ฟาร์มเฟรชที่เราสร้างมาเนี่ยเราใส่เลยคุณภาพดีที่สุดอร่อยที่สุดต้องเป็นเบอร์หนึ่งทุกคนต้องจดจำ นะครับไซตามะเมลอนมาจากเมืองไซตามะเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดผิวสวยลายสวยเนื้อหวานฉ่ำนุ่มละมุนภายใต้แบรนด์ฟาร์มเฟรช แบรนด์นี้ไม่ได้มีแค่สินค้าตัวเดียวไม่ได้แค่มี product ตัวเดียวเรามี product อีกหลายตัวในหลากหลายราคา แต่ทุกคนต้องจดจำแบรนด์ฟาร์มเฟรชว่าเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างสูงมากในตลาดนี่คือการทรงคุณค่าของแบรนด์ ถ้าทุกคนจำได้แบรนด์ฟาร์มเฟรชเมลอนที่อร่อยเมลอนที่ดี เมลอนที่มีคุณภาพผ่านกาลเวลาพิสูจน์มาแล้วอย่างยาวนานในประเทศไทย นี่ฮะนี่คือพลังที่ซ่อนอยู่นี่คือพลังของแบรนด์ที่แฝงอยู่ นะครับมีเรื่องเล่าอีกครั้งหนึ่งครับผู้ตรวจกระทรวงท่านเดินมาที่ ท่านมากับหน่วยงานทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับท่านก็เดินไปกับผมเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วผมก็พาท่านเข้าไปในแปลงนะครับดูเสร็จเรียบร้อยก็เดินออกมาพอเดินออกมาท่านก็ถามว่าอะไรคือ key ของความสำเร็จ ผมนั่งอึ้งๆไปเลยนะครับเป็นคำถามที่ถามง่ายแต่ตอบยากมากเพราะว่าเราใส่หลายๆอย่างเข้าไปอ่ะ ใส่รายละเอียดใส่นู่นทำนั่นทำนี่ไปเยอะมากเลยแล้วอะไรล่ะ อะไรล่ะใช้ไปเยอะนะครับ ใส่เข้าไปเยอะอะไรคือคีย์ของความสำเร็จ ท่านเห็นผมเงียบไปพักหนึ่งไม่พูดอะไรผมนึกไม่ออกจริงนะตอนนั้นท่านถามผมผมนึกไม่ออกตอบอะไรดี พยายามประมวลผลนะครับ ตอบอะไรดีท่านเห็นผมเงียบไปท่านจะถามว่าเงินหรือเปล่า ผมบอกไม่ใช่ท่านตอนมีเงินไม่สำเร็จครับมีหนี้ด้วยจากมีเงินไม่สำเร็จและกลายมีหนี้ด้วยไม่ใช่ครับท่าน นะฮะพอประมวลผลได้ก็บอกท่านไปก็คือทัศนคติ วิธีคิด ที่จะเข้าสู่เป้าหมายของความสำเร็จ ผมตั้งเป้าหมายไง แตงต้อง ที่สุดในประเทศไทยดีที่สุดอร่อยที่สุดหวานที่สุด จะทำยังไงคำถามต่อมาทำยังไงเราก็เริ่มคิดแล้ว พันธุ์ที่ดีพันธุ์ที่มีความแข็งแรง แล้วก็ทำยังไงที่คุณภาพให้มันเหมือนกันทุกลูกลูกนี้หวานลูกนี้หวานลูกนี้หวานสวยสวยสวย เทคโนโลยี ระบบน้ำเริ่มเข้ามาช่วย ความแม่นยำในเรื่องของการให้น้ำในเรื่องของสารละลายในเรื่องของค่า EC ในการ ให้ ทุกต้นเหมือนกันเจริญเติบโตเหมือนกันรูปทรงเหมือนกันความหวานเหมือนกันความผันผวนน้อยนั่นไงเทคโนโลยี เมื่อเอาคนทำไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่าคนทำได้มั่งไม่ได้มั่งตรงมั่งไม่ตรงเพราะฉะนั้นก็เอาคอมพิวเตอร์มาจัดการ เกิดความแม่นยำแล้วทำยังไงให้รู้ว่าคอมพิวเตอร์ทำถูกหรือทำผิด ตรวจสอบ ตรวจสอบ ถ้าจะให้คอมพิวเตอร์เก่งกว่านั้นอีกต้องมีระบบเซ็นเซอร์จับไปในเรื่องของการตรวจสอบเขา feedback กลับมา control ชุด controller นี้ต้องสั่งงานให้มันเกิดความแม่นยำได้ขึ้น ให้มันมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินั่นแหละ นี่คือในเรื่องของทัศนคติ เราอยู่บนพื้นฐานของ ความสำเร็จที่แท้จริงก็คือวิธีคิด ค้นหาคำตอบ ค้นหาคำตอบ วิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ ในอดีตเทคโนโลยีแพงมากแพงมาก นะครับเราก็บอกท่านไปในเรื่องของทัศนคติ ท่านก็ชื่นชมมา นะฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปได้รับเชิญ ไปร่างกฎหมายร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับแตงเทศนะครับ ของมกอชนะครับเชิญไปเหมือนกันนะครับเกี่ยวเรื่องของแตงเทศ ในอดีตนะครับเรามีกำแพงภาษี สินค้าระหว่างประเทศนะฮะแต่ละประเทศเนี่ยสินค้าจะเข้าสู่ประเทศเราได้เนี่ยก็จะถูกเก็บภาษีมาก่อน นะครับครั้งนั้นที่ผมไปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการปลดภาษีในเรื่องของสินค้าการเกษตรแล้วก็จะมีมาตรฐานของสินค้าการเกษตรขึ้นมานะครับ เราก็ได้รับเชิญ นะครับจริงๆแล้วมาตรฐานของสินค้าการเกษตรเนี่ยไทยเองพยายามจะทำเป็นอาเซียนแกปนะ ถ้าเราเทียบเคียงกับกลุ่มของอาเซียนแกปแล้วเราได้ GP เนี่ยของไทยเนี่ยแล้วก็ในกลุ่มอาเซียนเนี่ยเขาสามารถที่จะนำสินค้าของเราไปขายได้โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นคือความสุดยอด กำแพงภาษีหายไปก็เป็นกำแพงมาตรฐานสินค้าเกษตรขึ้นมาแทนเพราะฉะนั้นเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรสำคัญมากๆในยุคอนาคตยังไงก็ต้องสำคัญ นะฮะ ผมก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องของตัวมาตรฐานสินค้านะครับ ก็ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ทางการค้านะครับสำคัญในเรื่องของวิธีการแก้ไขปัญหาสำคัญในเรื่องของเทคโนโลยีสำคัญเทคโนโลยีที่เรามีนะครับเราปลูกข้างนอกเนี่ยกับปลูกข้างในที่นี่ปลูกเมลอนกันสองแบบนะครับเมลอนหนึ่งต้นนะครับ ให้ผลได้หนึ่งผล นะครับผลก็อยู่ประมาณสัก 1.8 ถึง 2.5 ขึ้นอยู่กับพันธุ์นะครับอายุของเขานะครับตั้งแต่เริ่มปลูกถึงเก็บเกี่ยวมีตั้งแต่65วันจนถึง90วัน ขึ้นอยู่กับพันธุ์เหมือนกัน ความหวานที่เรากำหนดไว้นะครับต้องไม่ต่ำกว่า14 บริก นะครับ14 บริกใบที่เรากำหนดไว้นะครับไม่เกิน25ใบต่ำสุด18ใบข้อที่ดีที่สุดคือข้อที่13ของลำต้น ทำไมคำถามว่านี่ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ทำไมไม่เป็นข้อล่างทำไมไม่เป็นข้อบนทำไมต้องเป็นข้อกลางๆลำต้นผมเคยไว้ทดลองมาหมดแล้วครับ ต้นละ2ลูกก็เคยทดลองนะครับแล้วก็มีพันธุ์นะครับมีพันธุ์เราเรียกว่าซันชายซันชายเป็นพันธุ์ที่เราสร้างขึ้นเอง นะครับเป็นชื่อที่เราสร้างขึ้นเองจริงๆแล้วเป็นชื่อพันธุ์ Silver Light กับ Golden Light มีอยู่2ตัวเป็นพันธุ์ของไต้หวันผมเคยเอาไว้นะครับใน1ต้นไว้3ลูกแต่เป็นลูกเล็กๆนะเป็นแอปเปิลเมลอน เป็นยุคหนึ่งที่เราสร้างตัว product ตัวนี้ขึ้นมาให้ไปอยู่ในกระแสของสังคมนะครับแต่พันธุ์ตัวนี้มันอ่อนแอแล้วก็ มีความเสียได้ง่ายเปลือกบางแต่เนื้อเขาอร่อยและมีกลิ่นหอม นะครับเราเคยทดลองไว้เยอะมากทดลองไว้ใบที่เยอะทดลองไว้ใบที่น้อยทดลองลูกตั้งแต่ข้อล่างข้อกลางข้อบนนะครับเกิดความแตกต่างกันหมดเลย นะครับลูกที่อยู่ข้างล่างนะครับเนื้อข้างในจะเป็นโพรงแล้วก็จะเป็นลอนๆคล้ายๆกับฟักทองลูกที่อยู่ข้างบนสุดนะครับจะค่อนข้างเล็กแน่นเนื้อแน่นมากนะครับลูกที่อยู่ตรงกลางจะดีที่สุดก็จะมีไส้หน่อยๆแล้วก็จะมีเนื้อที่ฟูที่มีคุณภาพรูปทรงสวย นะครับอันนี้คือลักษณะของต้นแล้วก็บางพันธุ์นะครับลูกใหญ่มากนะครับถึง3กิโล 3.2 นะครับเราเคยไว้2ลูกด้วยนะครับหน่วงกันไว้นะครับปรากฏว่าได้ลูกหนึ่งเสียลูกหนึ่งไม่ดีพันธุ์นี้ไม่ผ่าน เราทดสอบพันธุ์มากกว่าเป็นพันชนิด เป็นพันชนิดเลยนะมีของเนเธอร์แลนด์ของไต้หวันของจีนของญี่ปุ่น นะครับ พันธุ์ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือไซตามะเมลอนเราทำแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นแค่ฤดูหนาวเท่านั้น พันธุ์ตัวนี้นะคุณโอคุกาวะนะครับจากญี่ปุ่นเขาเดินทางมาที่ไทยเนี่ย7ครั้ง มาดูผมปลูกเขาให้พันธุ์มาไว้ทั้งหมด10ชนิด นะครับพอทดลองไปครบ3ปีเหลือแค่ตัวเดียวแล้วครับคือ2 2 3 ที่เหลือปลูกไม่ได้ครับร่วงบ้างแตกบ้าง นะครับเน่าก่อนบ้างก่อนเก็บเกี่ยวบ้าง นะครับ223เนี่ยสามารถปลูกได้แค่ฤดูหนาวเท่านั้นรูปทรงสวยลายสวยตาข่ายแน่นมากเป็นเนื้อเอิร์ลในญี่ปุ่นขายกันประมาณ10,000 เยน หนึ่งมังนะครับ น่าจะ 3,000 กว่าบาท นะครับแต่ในไทยขายถูกมากเลยลูกไม่ถึงพันถูกไหมฮะ ถูกเห็นไหม มีนักธุรกิจไทยนำเข้ามาขายในเมืองไทยก็ตกเกือบ 4,000 นะครับ เห็นไหม เราขายไม่ถึงพันเนี่ยถูกโอ้โหเมลอนในเมืองไทยที่มีคุณภาพดีๆถูกมากนะครับคุณโอคุกาวะเขาเดินทางมากินนะเขาบอกโหเนี่ยเหมือนที่ญี่ปุ่น นะครับได้ชื่อว่าเป็นไซตามะเมลอนนะครับมาจากชื่อเมืองของเขาเราขออนุญาตนะครับใช้ชื่อเมืองของเขามาเป็นชื่อพันธุ์ นะฮะเลยใช้คำว่าไซตามะเมลอนนะครับ แล้วก็พันธุ์ที่รองลงมาก็จะเป็นพันธุ์ Semi Earl Semi Earl ก็คือลูกผสมระหว่างเมลอนของญี่ปุ่นปกติกับเนื้อของเอิร์ล นะครับเป็น Semi Earl เป็นพันธุ์อิบารากิ เราขายในบ้านเรานี่ถูกมากครับกิโลกรัมละ135 บาทเอง ถูกมากๆนะครับจริงๆแล้ว Semi Earl ในตลาดนะครับตลาดอื่นนะครับขายกันค่อนข้างแพงของเราขายถูก นะครับและรองมาก็จะเป็น golden melon จากเนเธอร์แลนด์โอ้เนเธอร์แลนด์นี้จะผมทดสอบพันธุ์เยอะจริงๆนะครับบริษัทริชวอนเขาพยายามจะมาสร้างแหล่งเมล็ดพันธุ์ในเอเชียนะครับแล้วเขาใช้เราเนี่ยเป็นฐานในการทดสอบเมล็ดพันธุ์ให้เขาเลยนะครับดีลกันแล้วนะครับจ้างเราทดสอบ นะครับทดสอบพันธุ์ที่ดีนะฮะต้องมีความต้านทานต่อไวรัสนะครับอายุสั้น ให้ความหวาน ที่ไม่ต่ำกว่า 14 บิตลูกทรงสวยเนื้อกลิ่นอร่อยมีกลิ่นหอม นะครับมีกลิ่นหอมหรือสีสันของเนื้อที่ดีมันจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันจะไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับลักษณะพันธุ์ที่ดีนะจะได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะในการทำพันธุ์นะครับมือบีชของเขานะเขาจะครอสพันธุ์กันนะฮะ ระหว่างพ่อพันธุ์ที่แข็งแรง นะครับแม่พันธุ์ที่ลูกใหญ่แข็งแรงส่วนใหญ่ก็จะได้ลูกเล็กอาจจะได้ลูกเล็กหอมหวาน นะครับแม่พันธุ์อาจจะได้ลูกใหญ่ นะครับอ่อนแอแต่ว่าลูกใหญ่ พอมาครอสกันเนี่ยเขาก็คัดพันธุ์ไปเรื่อยจนได้ลักษณะเด่นก็คือมีความแข็งแรงรูปทรงสวยมีความหวานสีสันดี นะครับอันนี้ก็คือ F1 เราจะใช้พันธุ์ F1 ในการปลูกแล้วก็ถ้าเรานำเมล็ดพันธุ์จาก F1 มาปลูกอีกทีนะ โอกาสกลายพันธุ์อยู่ประมาณ 8-12% อันนี้จากมือบีชของบริษัทเมล็ดพันธุ์ชาวญี่ปุ่นเขาเล่าให้ฟังเลยนะ โอกาสกลายพันธุ์มีเพราะฉะนั้นเราจะใช้เมล็ดพันธุ์ที่เป็น F1 เท่านั้น ผมกำหนดไว้ในเรื่องของความเสียหายในแต่ละล็อตการผลิตของที่ฟาร์มเนี่ย ต้องไม่เกิน 20% นะฮะถ้าเสียหายจากเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ย ประมาณสัก8 ถึง 12% เนี่ยโอ้โหแสดงว่าเราจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นละ 20% ต้องมาดูนะครับเสียหายจากอะไรเสียหายจากความผิดพลาดของการทำงานการสื่อสารหรือว่าเทคโนโลยีหรือว่าสภาพอากาศหรือว่าเรื่องของการเตรียมดิน คนเสียหายเยอะมาก ปัจจัยเยอะจริงๆนี่ยิ่งมีคนเยอะยิ่งมีความเสี่ยงเยอะนะความสื่อสารการสื่อสารในองค์กรนี่ก็เป็นความเสี่ยงสูงชนิดหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้พันธุ์ที่ดีนะครับพันธุ์ที่ดีสำคัญ นะฮะ เราก็เลยนะครับตอนนี้ผมมีพันธุ์ทั้งหมดอยู่แค่8ชนิดเท่านั้นนะที่ทำตลาดในเมืองไทยทำต่อเนื่องตลอดทั้งปี นะครับ พอได้พันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะตอนนี้เรามี greenhouse ทั้งหมด3โมเดลเลยนะโมเดลแรกก็คือเป็นลักษณะหลังคาแบบ sawtooth นะครับโมเดลที่2เป็น butterfly โมเดลที่3เป็นระบบ evap นะครับ แล้วก็ตัว greenhouse ที่เราได้มาเนี่ยเป็นของบริษัทนิวทฟิล์มไทยแลนด์เป็นผู้นำเข้า นะครับจริงๆแล้วก่อนที่จะเป็น greenhouse เนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเราไปเซ็นสัญญาขายกับห้างไปแล้ว ว่าจะมีสินค้าตลอดทั้งปีพอไปเซ็นสัญญาปุ๊บเนี่ยโอ้โหฤดูฝนมันตกสักอาทิตย์หนึ่งติดต่อกันนี่จบเลยนะผมเตรียมปีนข้างนอกไม่ได้เลย นะครับ greenhouse
ก็เมื่อกี้เป็นการบรรยายนะครับนะ เมลอนฟาร์มวาสนาเนี่ยนะครับ เมื่อกี้มีคลิปที่ได้คุยกับท่าน เจ้าของฟาร์มเขาเนาะก็ ครับ กินข้าวเหรอ อ๋อเดี๋ยวนี่ครับนี่ สวัสดีนี่ พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับตั้งน้อยสวัสดีกล้องน้อยด้วยสวัสดีครับ
ครับ
นี่พ่อเป็นคนเหนือกันเนี่ย
คน
คนเชียงใหม่นะครับ นี่พ่อเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่ อยู่ฟาร์มเมลอนมากี่ปีแล้วพ่อ
20 ปีละ
ฮะ
20 กว่าปีแล้วมาอยู่เนี่ย
แสดงว่าพ่อมาอยู่ตั้งแต่อายุ18แล้วนี่
ครับ
ตอนนี้พ่อก็40กว่าแล้วใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้60แล้ว64
โอ้สวยว่ะฟาร์มเมลอน
10 กว่าแล้ว ฮะ
กินข้าวกันครับ
เข้าไปกินข้าวในบ้าน
มีลูกมีลาบกันนี่
ฮะ
มีลูกก่อน
ลูกผม
บ่มี
ลูกมีนี่
บ่ลูกนะ
อ๋อลูกบ่มีตังเนี้ย
ลูกบ่มี
เมื่อบ่มีเลย จะกินยังไม่ได้กินเลยตังเนี้ย
พ่อชื่ออย่างครับเนี่ย
ลุงคำ
ลุงคำ
พ่อคำพ่อคำ
คนเหนืออย่างชอบชื่อลุงคำเหรอ
พ่อแม่ตั้งมา
โอเคครับ ก็
พ่อมารถตู้เนี่ยเหรอ
ครับผม มาจากมขครับมขก็เลือกหลักสูตรเกษตรแม่นยำ
อืม
พามาเมื่อวานยังอยู่ชัยภูมิอยู่เลย ไปมิตรผลมา
โอ้ไปชัยภูมิไม่หรอก
โรงงานน้ำตาลนะครับ
ไปทั่วหมดเลย
ก็ นี่เนาะครับ
ไปทั่วหมด
อ๋อเดี๋ยวครับก็นี่ ลุงคำเนอะมันเป็นคนเหนือเนอะ คนเชียงใหม่
คนเหนือคนเหนือคนเชียงใหม่
คนแม่แตงอะ
คนแม่แตง
ลูกแม่งัด เขื่อนอย่างนะพ่อ
ลูก เขียนแม่งัด
เขื่อนแม่งัดลูกแม่งัดนะก็
เขื่อนแม่งัด
เขื่อนแม่งานมาอยู่ที่เนี่ยปทุมเนาะพ่อเนาะโอ้โหภูแคนเนี่ย20
อำเภอแม่แตง
ปีละ
20 ปีละ
เมียคนที่เท่าไหร่ที่มาอยู่เนี่ย
หก
คนที่6
สี่ห้าคนแล้วผม
โอเคโอเคครับ
คนโน้นเชียงใหม่ก็โตหมดละลูก
ก็ นะครับ
เอาลูกเอาเมียกันหมดละ ตอนนี้ก็เลี้ยงหลานนะนี่ก็เอา
มาแหละ
นี่ก็ลูกโตเอา
ไม่ว่าจะมาถ่ายคลิปฟาร์มเมลอนเลยจะกลายเป็นถ่ายคลิปครอบครัวเศร้ากันอีกแล้ว อันนี้ลุงคำนะครับ อยู่ที่ฟาร์มเมลอนเด้อแวะมาหาก็ได้นะเนี่ยน่ารักนะครับ ทักทายก็ได้เลย
เดี๋ยวเข้าไปเที่ยวในสวนกัน
ไปต้องไปนะครับ
สวน เดี๋ยวรถเขาโก้พาไปเที่ยว
ครับ ก็เดี๋ยวขอบคุณลุงคำเด้อขอบคุณสวัสดีครับลุงคำครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ลุงคำถอนยังเนี่ย
ฮะ
ถอนวะ
อืม
<laughs> กินข้าวลุง
ไปกินข้าวบ้านก่อนเนอะ
ครับผม
พักให้40 นาที
ฮะ
เดี๋ยว40 นาทีเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็มาอีก
โอเคครับ
ฝากกัน
ครับ อ๋อเดี๋ยวขอโทษนะวาสนาเมลอนฟาร์มเนี่ยก็อย่างที่เมื่อกี้ที่วิทยากรบอกนะครับ ก็ โอ้เขาเริ่มมานานนะครับ ล้มลุกคลุกคลานเนาะปรับใช้ ปรับหลายอย่างนะครับ จนวันนี้เป็นที่ยอมรับ ทั้งนอกจากประเทศไทยนะครับ ผมฟังเมลอนลูกหนึ่งลูกละ4,000เนี่ย ถามว่าตกใจไหมก็ตกใจนะครับ แต่ว่า อยู่ที่ตลาดที่ขายเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวก่อนที่หลังจากคลิปนี้เสร็จเนี่ย ก็จะไปดูแปลงนะครับ ดูวิธีการจัดการของเขานะครับ ก็ฝากถึงเกษตรกรทุกท่านนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็อยากจะบอกว่าแบบย้ำจริง ๆ เลยว่าทำให้อร่อย ไม่ว่าวันนี้มาดูเมลอนเนี่ยเราอาจจะไม่มีโรงเรือนอย่างเขาเนาะ จะปลูกแตงไทยปลูกอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ เกษตรกรทั่วฟ้าทั่วดิน ชาวประมงทั่วทิศอะไรเนี่ย ผมชอบเอาเพลงนี้นะ สร้างมูลค่าให้ได้ มูลค่ามาจากอะไรครับ คุณภาพ แล้วก็มีที่มาที่ไป ถามว่าฝรั่งลูกหนึ่งเนี่ย ทำดีๆไปใครจะซื้อ ไม่ได้ครับ คน ผมเคยพูดว่าคนแก่ๆบางทีห้ามออกความเห็นในการเกษตรนะ บางทีมันไม่พัฒนา คนรุ่นใหม่ๆนี่นะครับ มันต้องเรียนรู้เด้อ เนาะ เดี๋ยวคลิปตามคลิปผมเลยนะ ผมจะวางไว้นี่ก็คือ <coughs> เมลอนวาสนา EP 1 EP 2เราจะเข้าไปดูแปลงเขานะครับเขามีทั้งสองอย่างนะโรงเรือนแล้วก็กลางแจ้ง สิ่งที่เขาทำได้ไม่ต้องสงสัยเขาหรอก ความมีระเบียบ ความชัดเจนและความเข้าใจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เขาจบแค่นี้ก่อนเนาะโอเคครับผม สวัสดีครับ